วกเราเดินทางกันมาถึงรอบชิงชนะเลิศใครจะเป็นหนึ่งเดียวจะได้ถ้วยแชมป์เกียรติยศและเงินรางวัลอีก 1,011,111 บาทไปครอบครอง ขอเชิญทุกท่านครับยืนตรง ขอเสียงตบมือให้กับคู่ชิงชนะเลิศของเราสักหนึ่งครั้งครับพ่อแม่พี่น้อง ต้อมหนมโหนดฮะเอาละครับรายการนี้ครับต้องขอขอบคุณครับนี่ครับจน user ไปแล้วครับ
ไม่มีนะไม่มีใครโดน
นี่ครับแม่ต้องบอกว่าหมื่นกว่าครับครับแม่ทะยานผ่านมารอบชิงได้
ขออนุญาตนับเขาดาว
เฮ้ย
3
พี่ต้อมมาถ่าย
2 1 ไป
พี่ต้อมมาถ่ายให้ผมหน่อยเดี๋ยวผม
นี่แหละครับผู้ตัดสินครับส่งสัญญาณมาแล้วครับเป็นทางด้านทีมงานของไทยและก็ไทยถาวรรุ่งโรจน์ได้ทักทายก่อนเลยครับสำหรับทางด้านอัธพลอัจจะสมิทละจ้ามาที่ขาภูเบศโตมาไหลมาที่แมสซี่อุดรนี่แหละเว้ยอุดรเจออุบลแล้วมาแล้วก็
ยอมยอมพี่
พวกเขาครับขยับนับหนึ่งครับสำหรับทางด้านไทยถาวรรุ่งโรจน์ขึ้นนำไปก่อนครับที่หนึ่งขึ้นมาตั้งมาตีกันใหม่พี่ยังไงพีรพงษ์ซ้ายขวา ยัง นะครับนี่ครับดูการแก้เพชรมาระเวยมาระวาพี่ยังไงเมสซี่อุดรเมสซี่อุดรแล้วก็
เรียบ
ยังมานี่ครับตำรวจทางเดียบของจริงครับ
วัชรพงศ์ครับสุบินครับนี่ครับต้องบอกพยายามจะไว้ได้ขวามีเติมซ้ายมีแทงว่ายังไงสำหรับทางด้านเอกพงศ์ย้อนคืนกลับมาที่อัธพลอา
ครับกลับมาสู่เกมการแข่งขันกันต่อไหลมาเมสซี่อุดรโยกกระชากลากและแหวกแหกมาแล้วก็ เสียแล้ว
ออกมาทางด้านฝั่งขวาสำหรับทางด้านณัฐพลยงสกุล
อะไรครับบอลได้ยังไงครับโอ้โหแล้วใส่
แต่จังหวะนี้ครับกลับมาดูเพื่อนกันก่อนดีกว่าSURARAKครับของดีจากอุบลราชธานีครับ
อะไรครับมาใส่ความพุ่งเฮ้ยไอ้คอน
บัตร
ไอ้คอน
บัลเลย
ไอ้คอนเอาเลยครับตามก็ได้ครับมาระเบิดมาระวังเมแล้วก็เมซี่แล้วก็เมซี่แล้วก็ เสียแล้ว
แบบนี้
สวยงาม
ถูกต้อง
บังได้พิงได้ครับแล้วสกิดบินออกมาทางขวาครับโอ้เรื่อยเรื่อยแรกมาได้สวยพิงยังไงแล้วก็ใส่ความ
นี่นะครับช่องทางไลฟ์สดครับ
หรือไม่ได้
และตรงนี้ครับสอยเท้ามาแล้วก็
ยังเย้
นี่แหละครับแต่ผู้ตัดสินครับส่งสัญญาณครับบอกว่าเป็นลูกทัชบอล
ครับโยกกระชากรากและแหวกแหกมานัชนนท์ไล่เข้ากลางมาไปต่อไปต่อแล้วก็ ยังโย บอลแล้วก็มาแล้ว VAR แต่เทวา ครับเวียไม่เป็นบอลครับเป็นบอลตั้งเล่นจากเขตประตู เล่นใกล้ๆครับนี่ครับสำหรับทางด้านณัฐพงศ์ครับยังไงได้แล้วสไลด์ดักได้แล้วจังหวะนี้ฟาว
เสีย
แล้วนี่ครับแม่กูกิษณาพงศ์ครับนี่ครับสำหรับทางด้านไอ้รถถังส่งยศพงศ์สุวรรณซอยมาแล้วก็สายขวา ยังเกินครับแถวสองยังเก็บได้ยังไงแล้วก็
ก็มี
เขาก็มา
ลา
เอาละครับพวกเขาครับนี่ครับเกือบหลับแต่กลับมาได้
กับเวลาที่เหลืออยู่ไม่เท่าเก่าจ้า
เอาละครับวางบอลยาวมาดูสราวุธใจเพชรไหลมายังไงได้ที่ ยัง
แล้วก็
พ่อแม่พี่น้องครับ
นะเอาเดี๋ยวมาดูว่าเป็นน้องชายยิงเข้าเพื่อสมันเกอร์ เรียบร้อย เรียบร้อย เอาละสำหรับคนต่อไปไปดูกันนะพี่น้องจ๋าเข้าหรือไม่เข้า เรียบร้อย เรียบร้อย เอาละยิงเข้าเพื่อเสมอเข้าหรือไม่เข้า เรียบร้อย เรียบร้อย อาจจะสมิทะ
อับลักอับดุล
เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเข้าเพื่อเสมอเข้าหรือไม่เข้ารับชมฮะ เฮ้ย เฮียแล้ว เฮียแล้ว แล้วก็ผลปรากฏว่า
เป็นยังไง ราลา เอาแล้วล้างแตกแล้วจ้า สุเรา
ที่รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายต้องกราบขอประทานอภัย ไว้ณที่นี้ด้วย เราไปเจอกันใหม่ในรายการต่อไปขอทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดีครับ